เจ้าอยากได้แล้ว เอาโง่งมโง่น่ะ เฮ้ย เห็นว่าหมองไข่เจ้าหันแห่น่ะ
โอ้โหแล้วแม่ ฟังแล้ว โอ้ย บรรยากาศน้ำแรงเด้อทุกคนเลย แรงตะนาย กลางทง นี่คือภาพบรรยากาศตอนแรงๆ อาบน้ำอาบน้ำ อากาศร้อนปานนี้ ว่าปลูกยางมาไม่ได้กันเนี่ย ขนาดปลูกที่ทีต้นใหญ่เว้ย ต้นใหญ่ๆเป็นเป็นให้หน้าใส่เขาแล้ว
กูมือ เพราะว่าบ่เคยมาจากนี่เลย มีแต่มาจากจริงๆ เหมือนเดิมไม่นั่น นี่น้อยอันนี้เอาสันตัวเดียวมันเนาะ
คุณแล้ว ด่างเขียวคุณแล้วบัดนี้
เอาจากนี่ไปแล้วนะนี่นั่ง
ปลามาอยู่พี่แล้วฟอดมาอยู่พี่แล้วบัด
มาดูแก้วได้บ่ที่นี่
ลึกทั้งหมดแล้วเขายังเป็นแบบ
มัดใส่มัดใส่ไม้มาตัว
โอ้ดูเขาดูเกี่ยวก็นัก
มัดใส่ไม้มา
นี่นะหัวมันจะนักนี่ ไอ้ตะบอง กลางกลางกลางกล้วย
นี่นู้น บ่เอาเฟือบ่บ่เอาไรบ่
จะหายคิดเพราะว่า
เองไหนไปเบิ่งดูเจ้าไปต้องเบิ่งดู เอาด่างไปน้ำก็ได้ด่างถือด่างไปน้ำ ฉันได้ต้องนี้ผมได้ ทั้งนี้เป็นหิน แรง เออนี่พกอันนี้ละ เออพาดไว้ซื้อๆก็ได้หรอก
บอดอีกแล้ว นี่ปีฟูฟูเดี๋ยวว่ามันเลิกป่ะน่ะ
หมาฉีดโดดน้ำ
ลากก้อยมากก็เอากองไผ่น่ะ เป็นกระเทียม อ่าเป็นกอไผ่
ลงนี้ได้นี่นี่บันไดลงนั่น กูไม่ลงนี้พี่บันไดเด้อ แต่ขอลงนี้เด้อ
ห่วยลงจังไหนเฮียสต็อก
เออ
โอ้มันห่างอหย่างเนาะสูงสูง
เ
ขึ้นเห็นบ่
เจ้าของเขามันถอนเราไปหมด นี่หาแดกมึงเอ้ยว่ะ กินซื่อๆมึงก็บ่กินเนาะว่ะ
ดินมาช้อนเอาพร้อม
ลกไปเลย
ลกไป
สิบกว่า
อืมลกไปปลูกพร้อม
เอาเท่านี้ขึ้นก่อน ตลาดไง มึงบ่คิดว่ากูเป็นผู้ปลูกเนาะสนดอก
ขอถอดเสื้อ
เขาบ่ได้ว่าเขาปลูกเนาะเขาว่ามันเกิดธรรมชาติเนาะ
เอาวิ่งมาแน่ดูแม่สิเอานี่อีก
อยู่เนี่ยเบิ่งในมันเป็นฟอร์ดอัลฟานี่
มาตรง นี้ ขาด
พวก เด็กน้อยซุ่มนั่นเขา
ประมาณสองอันเลย
เขาโห่โห่อยู่มึงเด้อโห่โห่นี่ เขาจะมาเมียนของกูอีกแล้วเนาะวะ กูหานี่คือนั่นมาแท้คิดว่าอยู่ กูก็เลยย่านเขาบ่นี้กูก็เลยเปิดย่านเขาว่ากูไปอยู่เถียงนากูก็เลยเปิดเพลงให้เขาฟัง น้ำคอข้อ
อ่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดดีๆนะทางออกดีๆน้ำน้ำมากก็ให้มันไหลสะดวกนะ ตกแค่แล้วสิล้นเข้าไป มันน่าเว้ย
กลัวต้นนาดางแล้ว
ไปเหรอ
นี่ลิ้น
บอกบ้านมันเป็นยี่หลวดนี่
ก็เห็นไป
ปลาขัน
ปลาขานบนปลาน้อย
ปลาขัน
ปลาขาน
ปลาคังก็ว่าไปโลด
ปลาขาน
โอ้ปลาขันอีกแล้ว
บนปลาน้อย
มันไปบ่เป็นปลาขันน่ะ
บนปลาน้อย
ไปบ่เป็นปลาขันน่ะ
ปลาขานขาน
ไปบ่เป็นขัน
โอ้พุทธปลาน้อยเนาะ
เอาตัวแท้บัดนี้วะ ปักที่นี่ครับ
วืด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 มาข้าวเดียว หายจอม
หายไปใช้
จะสิดินในห้อมห้อมนี้
ลองดีครับของ
นี่ท่านจ่าเตียน้ำก็คือ
เจอของบักล้วนเมื่อวานนี่ เอ๊ะ บักล้วนบักล้วนนี่ เจอของมึงแหละเลยมา
ว่าได้ใส่เด้อวัน นี่เด้อวัน แปลว่าคนที่ตกกัน
โอ้มึงมันลมมืดๆดิ
ไล่ไปจนว่ามันแล่นเส้นขึ้นแหสุดตัว
กูเมื่อย เมื่อยเรื่องเขาเลย
โอ้ นี่มาปวด ไทย
นี่แบบนี่แบบมันของเอาเอา โอ้ เอา อืม สิ่งแค่สั่ง ยังห้าละแม่นละ
ขึ้นไปหาไว้หลายช่วงที่บกบกก็ไม่ใช่
ค่ายยัง ท่านค่ายยัง เอา เอา
โอ้โหแล้วแม่ ฟังล่ะ
โอ้โห
ที่ถึงเหียบ่
อยู่ต้นแง่เลยนะ เอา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  เอา
ได้ป่ะบัดนี้
โอ้ย
บ่ข้อบ่
เอาจูบเนี่ย
เดี๋ยวมันก็เข้ามาเดี๋ยวมันก็เข้ามา
นี่มันเด็กเลยเรื่องเด็ก นี่ละ ย่างไปหันเล่นละเออย่างไม่กลับ นั่นล่ะนั่นเห็นว่าเพราะ ตาตาดุลตาดุลกำลังทายถ้ำอยู่หัน
ใช่ทำเพื่ออะไร
เออบักลากันอยู่หันมาทายถ้ำอยู่หันละ
ใช่ทำเพื่ออะไร
นั่นดิแต่เขากล้องแล้วมัน
เออเขากล้องน้ำตาแหม่ตากำลังเดือดทายอยู่หัน
เอามาเอามาทันทีเลยไม่ใช่ขาอะไรว่าเรา ว่าไม่ต่างกัน
โอ้ยแปลกดี
ปลาปลาขาวมันบ่ตื่นขึ้นมา ปลาขาวมันไง เมื่อวานนี้ พอแข็ง
เอาด้านนี้เด้อ
ปลาจูดแล้ว ปลาจูดตัวพวกนี้
มาสู่ตัวพยาคารน้ำอยู่นี่มาเดี๋ยวนี้
ตายไปไปตายจังซั่น
ตรวจสอบสอบ
ผู้หนึ่งเที่ยวบริจากมุมมันกระสังอยู่เนี่ยน้ำประสูตัวนี้แล้ว มันผู้ที่เอามันอยู่ฟังบุญมาเอาจ้อย
เห็นหยังจุ่มนี่ก็ได้นอนอยู่นี่ยังกันเนาะ แต่บึ้มบึ้มอยู่ พวกเขาละม้อนนี่ดี
ตึกแหก็เอาขามขึ้นหุ่นทีเดียว
ว้ายตีมันตีสองเพื่อกัน มันเจอกันสองมือเอา
ของมัน น้องมัน น้องมันนั่นนี่นะ
แล้วอยู่ว่าเจ้าปลาคนนี้อ่ะ
ออกครับ
มันหลุดมือข่อยเหยียบมันข่อยเหยียบข้อมันข่อยจับถึงแล้วมันหลุดมือ ตัวน้อย คนละ
เจ้าอยากได้แล้ว
เอาโง่งมโง่น่ะ เฮ้ย เห็นบ่หมกไผ่เจ้าอยู่หั่นแฮน่ะ
บ่ได้ไก่แล้วเขากินไก่ผู้เตย
นะ
เจ้าของกินบ่ได้ไม่ไก่
ไม่หันละ
ปวด นี่ปวดเงาแขนด้วย กินไก่บ่ได้ ยังบ่ทันได้ลองมึงแต่นกหนูปูปี นก มันกินได้บ่ถึงได้ แต่ไก่นี่รู้จักแล้วว่ากินบ่ได้
ลองซีมึงแล้วแม่นบ่
อืมลองแล้ว บ่ได้นอนหมดคืนเลยปวด ประโดง
นี่แหละต้นไผ่เนี่ยบอกยายอันนั้น
ได้ล่ะ
งมมึง
ได้แล้วบ่
นี่บอกมันอยู่นี่แต่แหแต่โดดแล้วล่ะ
เนี่ย
มันตาย นี่นะบักที่ได้ต้มถ้วย
บ่ได้เด้มื้อนี้
ฮะ
บ่ได้เด้มื้อนี้
ได้อยู่ดิ หลายตัวอยู่ ต้มซ้ำต้มเนี่ยได้
ขี้ลายกว่ามึงอยู่
ฮะ
ปลาขาวมันนั่นละ
อืมขาวกับขาวไปใครได้เลย
มือซอยหมดเลย
ลงไปมันติดติดแง่นะมัน
นี่เรา
แหอยู่นี่บ่
นี่ละนี่หลุมนี่
จำไว้อยู่ว่าน่ะบ่เอาแม่มันดอก แม่มันลงดอก ทั้งนี้เสียวปลายไผ่ลงลง
บ่บ่ บ่อยากลงน้ำมันมา ไอ้งูเอาซะก่อน
โอ้บอกว่ามุดน้ำก็จะ ก็จะบอกว่าใคร ใครไม่อยากลงน้ำไม่มุดน้ำผู้ใดอยากลงน้ำต้องมุดน้ำ น่ะน่ะเอาอีกแล้วก็สูบน้ำอีกแล้ว ไม่นอนทุกคนเสียใจข้างหลัง
น้ำนี่ น้ำคลองกันนะ บ้าเติบเด้ ก็บ้า แต่บ่พอผัว บ้าอยู่แต่บ่พอผัว มันบ่ยอมรับมันเนาะ
โอ้ยเพิ่นอะไรเฮ็ดตาย บ่ได้มักแหจังหน่อยน้องหมอมา ตายตายคนรอแค่
ญาตินี้คือได้ญาติไม้ไผ่กูเป็นไผ่ ขาดได้บุญเลย พวก
กินจะข้ามสองคำ ฮะ
โอ้ยเหยียบปูก็หมู่บ้านเดียว
แตงอ่อน เราไปครับ